พี่กาญนะคะจะพาแนะนำ ชุดแต่ง WARRICK นะคะมาดูมาชมกันค่ะว่าชุดแต่งชุดนี้สวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะก็จะเป็นสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตของ WARRICK จะ ออกแนวสปอร์ตนะคะ จะมี สัญลักษณ์ของ WARRICK ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว สเกิร์ตด้านข้างของ WARRICK ก็จะมีตัวหนังสือของคำว่า WARRICK ด้านข้างนะคะทำให้รถดูมีมิติแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังของ WARRICK นะคะ ก็จะเน้นเป็น ท่อนะคะ เป็นท่อกลมสี่ท่อนะคะ เน้นความสปอร์ต ดูแล้วก็จะมีมิติมากขึ้น มีตัวหนังสือของคำว่า WARRICK อยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีคำว่า เอ็ม จี สี่ ด้วยค่ะ จะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะนะคะ ในชุดแต่ง WARRICK นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาสองข้างนะคะ นี่ค่ะ พาชมเลยค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะของ WARRICK นะคะ อ่ารอบคันเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชุดแต่ง WARRICK ชุดนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อันนี้พี่กาญทำโปรโมชั่นให้เลยนะคะ เป็นชุดแต่งของชุดนี้เลยค่ะ แล้วก็ แถมประตูท้ายไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจ เอ็ม จี สี่ นะคะ แนะนำให้ มาที่ เอ็ม จี ลำลูกกาได้เลยนะคะ มาติดต่อพี่กาญได้เลยค่ะ ตามโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ ฟรีชุดแต่งแล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะสำหรับวันนี้พี่กาญขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ